วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสด็จแทนพระองค์ ไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วันพระราชทานศพ ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร ซึ่งฐานันฐานันดรศักดิ์เดิม คือหม่อมเจ้าพันธุ์สวลียุคลประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล กับหม่อมหลวงสร้อยระยะยุคล ทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จากนั้นเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคมลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร พระเชษฐาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร เป็นพระมาตุลานีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมารดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เป็นมารดาของหม่อมหลวงณัฐภา กิติยากร และเป็นพระอัยยิกาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากรถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุได้ เก้าสิบเอ็ด ปี